สวัสดียามแลงกับเย็นวันที่สิบห้า กันยาเนาะจ้ะเนาะวันที่สิบห้ากันยา อ่าหกสี่ ก็ มาพร้อมกับสายฝนเนาะจ้ะเนาะเสียงอาจสิบ่ชัดเจนเนาะค่ะเพราะว่าฝนกำลังหยุดตกแล้วก็ฝนฝนตกรินเนาะค่ะเนาะฝนตกรินฝนตกรินยิบๆอยู่จ้ะก็เสียงอาจจะไม่ชัดเจนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ภาพอาจสิแบบ เบลอๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอ่า ฝนมันตกเราก็บ่กล้ายื่นออกไปไกลจ้ะก็ วันนี้ก็เราจะมาติดตามผลงานของน้องบอนกระดาษด่างและก็บอนทุกๆต้นเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่อ่าเราได้ตัด ใบ ตัดใบออกนะคะเนาะเพื่อว่าจะกระตุ้นให้เพิ่นเกิดหน่อก็ ก็เห็นผลเกินคาดค่ะทุกคนเห็นผลเกินคาดค่ะ บ่ว่าจะเป็น Black Magic หรือว่าเจ้าบอนแม้กระทั่งหน้ากากฟาโรห์ แล้วก็ไวท์ลาวาเนาะ คือบอนทุกต้นจ้ะ ออกหน่อทุก ทุกต้นเลยจ้ะดีมากๆเลยค่ะก็ขอบคุณมากๆสำหรับ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นแนะนำมาตัดเลยบุญนภาตัดเลยว่าซั่นน่ะตัดใบเลยว่าซั่นจ้ะ พอได้ตัดใบแล้วเนาะค่ะเนาะพอวันที่เก้าวันที่เก้ากันยาเนาะจ้ะเนาะเราได้มาเบิ่ง อ่าบุญนภาก็ว่าสิมาแกะกาบเพิ่นออกเนาะจ้ะเนาะสรุปแล้วมาเขี่ยดูเป็นหน่อแล้วจ้า โหดีใจมากเลยค่ะดีใจมากๆพอมาเห็นหน่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะหน่อโผล่พอวอขึ้นมานิดเดียวเนาะค่ะซ้ำหัวไม่ขีดนี่เนาะจ้ะวันที่เก้า จ้ะ ก็สรุปแล้วก็เราก็เลยตั้งว่าน้องเกิดวันที่เก้าเดือนเก้าหกสี่เนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นเลขที่สวยเลยทีเดียวค่ะ ก็หลังจากนั้นก็ พอรู้ว่าหน่อเพิ่นออกเนาะจ้ะเนาะมีคนจองแล้วจ้าน้องไม่ว่างแล้วนะคะ ออกน้องแฝดจ้ะ ก็จะมีต้นด่างต้นหนึ่งแล้วก็เห็นปลาย ปลายพอพ่อวอขึ้นมาเนาะค่ะเนาะรู้สึกว่าสิเป็นสีเขียวเนาะจ้ะเนาะ รู้สึกว่า สีกระดอกแกแด่เนาะค่ะเนาะเป็นสีเขียว แต่สำหรับต้นนั้นจะเป็นด่างเห็นไหมคะทุกคน อันเนี้ยตัวนี้ก็บ่แม่นบ่แม่นต้นเด้ค่ะเป็นหากจ้ะ เห็นเห็นบ่จ้ะเนาะด่างด่าง น่าจะด่างครึ่งใบเนาะจ้ะเนาะกะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกว่าพรุ่งนี้วันที่สิบหกน้องเขาจะกางใบไหมค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแนะนำมาเนาะค่ะเนาะน้องอีกผู้นึงเด้อจ้ะเพิ่นบอกมาเพิ่นว่าสำหรับของหนูเอง อ่าตัดให้เหลือสี่ใบว่าซั่นเออก็ดีก็ดีคือกันเนาะจ้ะเป็นการกระตุ้นเนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ